สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิไลให้โชคครับทางช่องเฮามือนี้สิพา FC ครับ โทรสัมภาษณ์ครับ อผู้เลือครับที่ร่วมสวดนะครับร่วมสวดเหรียญกับเซียนสีเทพนะครับที่ได้อ่านแนวทางตัวเลขแตกตรงๆกันเลยนะครับ แตก15ตรงๆนะครับ แนวทางตัวเลขสวดเหรียญนะครับ งวดนี้ว่าแนวทางตัวเลขของปูอำเภอภูเรือปูสีให้แนวทางไปทิศทางใดครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับโทรสัมผัสสดๆกันเลยครับ
พ่อ
ครับ
จะพา FC มาติดตามเลขอัน พระอาจารย์อยู่ภูเรือไหมคะพ่อ
อ๋อได้ได้ได้
โอ้ยน่าเสียดายเนาะพ่อเนาะอันเขา15อยู่คันแม่นว่าอันออก07ก็สิถือทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ เลขปู่เลขอาจารย์เพิ่นก็ได้ น่าเสียดาย
เพิ่นก็ได้มาเพิ่นก็ได้951ตัดกัน1551
ค่ะนี่เนาะพี่น้องเนาะนะคะเลขนะคะอาจารย์นะคะปูผู้เรือนะคะ หาหนึ่งนะคะล่างเพิ่นให้07เนาะพี่น้องเนาะ
งวดที่แล้ว
ค่ะของงวดที่แล้ว
งวดนี้เพิ่น งวดนี้เพิ่นให้มา520
งวดนี้บ่พ่อ
เออ
อันอาจารย์ที่ไปเฮ็ดเลขสวดกับคุณพ่อละพี่น้องนะคะเนาะ เอาเดี๋ยวหนูหาใบเลขสวดอ้างเพิ่นก่อนพ่อ เพราะว่า เขียนไว้เก็บไว้อยู่ได้พอเพราะว่าเอาไว้อ้างอิงให้ FC เบิ่งเพราะว่างวดที่แล้วสินะ
อืม
สองงวดติดแล้วเนาะพ่อเลขสวดเฮาเนาะพ่อ
ของงวดติดแล้ว
งวดนี้แล้วเนาะพ่องวดสิมาแล้วเนาะงวดที่สามเนาะ
อืม
นี่พี่น้องนะคะงวดที่แล้วเลขสวดนะคะเนาะ โอ้ยเพิ่นก็สร้างอัดนัก07เนาะพ่อเนาะ
เพิ่นสั่งอัด07เด้06เพิ่นบ่ได้สั่งเด้แต่ว่ามันก็อยู่ในขันน้ำมนต์มี
แม่นค่ะก็ได้มาเป็นตัวรองพี่น้อง06นะคะหาผู้ใดติดตามนะคะคงสิโศกสิมานเพราะว่าสวดรอบที่สองเข่าสองรอบแล้วพี่น้อง งวดนี้อันสิเอาเหรียญเก่าไปสวดอยู่บ่พ่อ
บ่เสียวเหรียญโลหะ
อ๋อ งวดที่แล้วเฮาเป็นเหรียญอันสลึงบ่พ่อคือเหรียญหยังก็คือหนูก็ลืม
เหรียญหนึ่งสลึง
โอ้เหรียญหนึ่งสลึง งวดสิมาเพิ่นสิเอาเหรียญล่อหาติพ่อ
แม่น
โอ้ งวดสิมาพ่อสิไปมื้อใดคะพ่อไปสวดอีกพ่องวดนี้
29
โอ้วันที่29
แม่น
เลข กะก้อนเลขออกอยู่สองมื้อเนาะพ่อเนาะ
บอกสองมื้อคือเก่านี่
จากก้อนเลขออกสองมื้อคือเก่า เอาพี่น้องผู้ใดติดตามนะคะของคุณพ่อเซียนสีเทพรอเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาในคลิปของอาจารย์นะคะของพระอาจารย์นะคะทางผู้เรือพี่น้อง เพราะว่าเลขเพิ่นกับเข่าหาหนึ่งนะคะตัดเลนเอาเด้อพี่น้องสุดสามตัวเพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้หลายหางเด้ค่ะ หมานคักบ่พ่อหมานคักบ่พ่องวดเบิ่งหนึ่งเลขสวดเข้า ก็สิมีแต่ผู้หมานล่ะเนาะพ่อ
ได้แสนกว่าบาท
โอ้ ถูก150,000เลยนะพ่อ แสนกว่าบาท
ทั้งล่างทั้งบนเด้
โอ้ ได้ทั้งล่างทั้งบน เอาพี่น้องรอติดตามเลขของพ่อเองเฮ็ดแล้วหรอบ่พ่อ
เฮ็ดแล้วแล้วเฮ็ดแล้วแต่เลขล่างเลขบนยังบ่ทันได้มั่นใจปานใดเลขล่างนี่ว่ามันอยู่แล้วล่ะ
โอ้เอาให้พ่อเฮ็ดให้มั่นใจหนูสิสัมภาษณ์พ่อคือเก่าหั่นล่ะเพราะว่าแนวทางของพ่อก็
เอา
เดินดีคือกัน พ่ออันอาจารย์เพิ่นให้มาแล้วแม่นพ่อแม่นบ่พ่อเลขงวดนี้ก็
ก็เลขอันนี้ส่วนตัวของเพิ่นเพิ่นให้มาแล้วโทรมามื้อนี้ล่ะ
โอ้เพิ่นโทรมามื้อนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
หลายหางบ่พ่อ
หางเดียว520
โอ้ให้หางเดียวเลย
งวดก่อนเพิ่นก็ได้951
ค่ะ เอาหน่อยๆแขนๆถูกใจ FC ผู้เพิ่นงบหน่อยแล้วพ่อ920แม่นหยังก็
โอ้ย 52
520ตัดเลนเอาเนาะพ่อเนาะ
เล่นเอา
ค่ะ5ไม่สิบ่มา อัน50อีกบ่พ่อ
จักละเด้อ
<laughs> เพิ่นให้มาหางเดียวก่อนแม่นบ่พ่องวดนี้
ให้มาหางเดียวก่อนมือพุ่นละเพิ่นยังค่อยสิไปคุยเจรจากันอีกมือเพิ่นไปสวดพุ่นละ
โอ้มือไปสวดเรียนเนาะพ่อเนาะ
จังสิชัดเจนอีกเทื่อนึง
ค่ะเดี๋ยวก็สิ ติดตามให้ FC คือเก่าพ่อแล้วอาจารย์อันทางฝั่งลาวเพิ่นนั่นของเพิ่นกับเข้าบ่แม่นบ่พ่อ
เขาอยู่คือกันเขาสองตัว
ค่ะมันเข้าสองตู้เด้ หนูก็ได้เบิ่งอยู่หั่นนะ เพิ่นได้โทรมาหาบ่พ่อปู่อยู่ฝั่งลาว
ผู้อยู่ฝั่งลาวบ่ทันโทร
โอ้เพิ่นบ่ทันได้โทรมา
มีแต่อยู่ภูเรือเพิ่นโทรมาเพิ่นนัดมื้อกันเพิ่นก็สินัดกันเบิดแล้วล่ะ
โอ้เพิ่นสินัดกันเบิดแล้วเนาะพ่อเนาะ
ทีมงานเพิ่นนั่น ทั้งหมด5องค์เพิ่นสวด3องค์
ปู่ฝั่งลาวอันองค์ที่หนึ่งเนาะพ่อเนาะเพิ่นเข้า06เนาะค่ะ
เข้า06กัน
ค่ะ
ที่องค์ที่2นี่จังค่อยแม่น07นะเน้นๆกันนะ
ค่ะ เดี๋ยวต้องติดตามกันอีกเนาะ FC เนาะเอาไปแขนๆหางเดียววันที่29เพิ่นจังสิ สวดคือเก่าติพ่อนัดกันมาคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
แม่นวันที่30ก็ พอบ่ได้โทรไปก็คันใจร้อนก็โทรมาหาพ่อแล้วก็ได้
<laughs> สิใจฮ้อนให้ FC อยู่พ่อเพื่อได้ไปหาซื้อไว้
บัดนี้อย่าเผลออย่าเรียกบัดนี้
เรียกอีหลีพ่อ อัน พ่อส่งมาให้มี03
ย้อนเขาเรียก
04 06 07บ่เอา06ตัวเดียวพ่อว่าสั่นก็สิถูกอีก มัก07 หลาย
เอา ดวงมันอยู่กับดวงอยู่เด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อ
แม่นอยู่พ่อ อันของมื้อนี้เนาะพ่อเนาะนำดวงเนาะค่ะเนาะ
โอ้โหถือมากมาส่งกำลังสิฮอดบ้านนี่มันก็จังปวดแขนแม่แท้ที่แม่นี่ก็ได้เด้ว่าซั่น
<laughs>
จังซั่นล่ะก็เลยบ่ได้จังซั่นแหละ
เอาไปนำกันมื้อหันบ่พากันเอาเลยเด้พ่อมื้อหันพากันซื้อแต่07 06ตัวรองบ่เอาเลย อัดหนักๆตัวเดียว07
บัดนี้นั่นแหละมันเป็นน้ำดวงกันยังวะ
กะสิเอาหลายแสนเนาะพ่อเลยบ่ได้ซ้ำ <laughs>
เพิ่นเอาของดีให้เพิ่นได้ก็เอาบ่ได้จังซั่น
ค่ะแม่นอยู่ดอกพ่อ
แต่ว่าของที่ว่ามันบ่เข้าท่านั่นโอ้มันใส่ติ้วๆเจ้าคันดวงเฮามันบ่มี
ค่ะแม่นอยู่พ่อ
แม่นๆจังได๋ก็แม่น พอโดนมาจนขี้คร้านแล้ว
ค่ะ
ช่วงจังหวะมันน่ะแม่นบ่เอาก็ต้องได้อะ
เอาค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะเลขนะคะ พระอาจารย์ทางภูเรือนะคะเนาะหางวดที่แล้วกับเขาหา115เนาะพี่น้องเนาะค่ะพระอาจารย์สิให้มานะคะ ชุด3ตัวแบบนี้นะคะหางวดนี้เพิ่นให้มาหางเดียวงวดที่แล้วเพิ่นให้มา2หางเนาะพี่น้อง หากจังใดเฮาก็ต้องรอเลขสวดจากคุณพ่อเซียนศรีเทพคือเก่านะคะ เพราะว่าพระอาจารย์นะคะเพิ่นไปสวดนำกันอยู่4องค์เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องรอเบิ่งว่า เลขสวดสิตรงกับสูตรคำนวณอีกบ่นะคะ เข้า2งวดติดแล้วเด้อพี่น้องคะอย่าพลาดเด็ดขาดนะคะเนาะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้พี่น้องนะคะ ติดตามกันต่อไปนะคะ เพิ่นว่านะคะก็สิให้โชคให้มานไปเรื่อยๆนะคะเนาะสำหรับแนวทางเลขสวดนะคะทำพิธีสวดรวมกันถึง4องค์พี่น้องนะคะเนาะไหนมา2งวดติดแล้วนะคะถ้าผู้ใดติดตามคงสิโชคสิมานนะคะเนาะ เอาพิจารณาเบิ่งนะคะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ แนวทางสูตรคำนวณนะคะเดี๋ยวอาจารย์ทางฟังเล่านะคะ ยังว่าในแนวทางตัวเลขมานะคะ เดี๋ยวถ้าใดมานะคะสีลงแนวทางให้คือเก่าเนาะพี่น้องเอาของอาจารย์นะคะ ของพระอาจารย์ทางภูเรือไปก่อนนะคะเนาะ เอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ให้พี่น้องสุขมันให้พี่น้องร่ำรวยสุขุสุขคนพี่น้องค่ำแล้วค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศมืดแล้วค่ะพี่น้อง6 โมงแรกนะคะเนาะ มืดแล้วนะคะเนาะ เอาขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ไว้พบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ